อยู่กับผมเจริญภูมิการสร้างครับวันนี้ผมจะมา สอน <coughs> สอน ดูเบรกหน้าแล้วก็ใส่กรองนะครับ แต่ผมลืมถ่ายไปช่วงระยะหนึ่งครับตอนนี้ผมถอดได้เท่านี้ครับ นี่ครับ อันนี้อันนี้คือผู้ช่วยของผมครับ เอาชื่อเจ๋งเดฮะครับ นี่ครับอันนี้ก็ถอดไปได้ครึ่งหนึ่งครับ เออพอดีแต่ก่อนใส่กล้องเลยนะครับพอไป อมรมวันเดียวครับกองเลทหายครับต้องมาใส่กองเดิมครับ นี่ครับ เขาก็คือลูกน้องผมครับแต่ว่าเขายังเรียนไม่จบครับ แต่แต่ผมเรียนจบแล้วครับ ครับเอง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมจะพาดูขั้นตอนวิธีการ การดูเบรกแล้วก็ใส่กรองครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมองเห็นอยู่นะครับ
เข้ามาสองถือแบบดูน้ำบาแต่กูถือเอง มากูถือเอง
ครับ นี่คือครับนี่คือตอนที่ผมจะถอดอันนี้ครับ ดีครับจะถอดง่ายๆตรงนี้เลยครับ เอ้นี่เรามาดูที่เบรกกันครับนี่ครับดูดูว่ามันมีน้ำมันเบรกครับนี่ครับดูครับ มีไหมครับ มีไหมครับ และตอนนี้เราก็ต้องซ้ายไขควงครับ
อ่ะตอนนี้มีลูกค้าเข้านะครับ
แต่บางทีผมก็ว่าอากาศมันน่าจะร้ายเกินไปครับผมจะ การไล่อากาศออกนะครับ มาดูขั้นตอนการขันนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่คือกอแก่ครับอันนี้เบอร์แปดครับ
นี่นะครับวิธีการ
นี่ครับอันดับแรกปืนนี้ครับ สอดเข้าไปครับ นี่ครับขันออกครับ ต้องมากำเบรกด้วยครับนี่ครับขันเข้าครับ นี่ครับ ทดสอบดูครับว่าเบรกอยู่ไหมครับน้อง
แล้วปิดตัวนี้ด้วยนะครับ